ไพ่ดาบเลขห้า Five of Swords บนสนามรบที่ลมแรง ชายคนหนึ่งถือดาบสามเล่มด้วยรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังมีสองคนเดินจากไปอย่างเศร้า นี่คือ Five of Swords ความขัดแย้งและชัยชนะที่ขมขื่น ตัวละคร เคเลน ผู้ทะนงเคเลน เป็นนักดาบหนุ่มผู้ฉลาด และทะเยอทะยาน เขาชนะทุกศึก แต่บางครั้งการเอาชนะทำให้เขาสูญเสียเพื่อนแท้ แง่คิด ไพ่เตือนว่าชัยชนะที่ทำร้ายหัวใจผู้อื่น อาจเป็นความพ่ายแพ้ที่แท้จริง ความรักที่ขัดแย้งเคเลน ทะเลาะกับคู่รักเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเอง ถูก แต่สุดท้ายกลับพบว่าการเอาชนะด้วยถ้อยคำทำให้หัวใจอีกฝ่ายเจ็บลึก แง่คิด ในความรักความเข้าใจสำคัญกว่าการเอาชนะ บททดสอบหัวใจ แม้เขาจะขอโทษในภายหลัง แต่รอยร้าวในใจคู่รักยังคงอยู่ เขาเรียนรู้ว่าการโต้เถียงด้วยความโกรธ ไม่เคยนำมาซึ่งความสุข แง่คิด เลือกความสงบเหนือชัยชนะ การงานที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ในงานเคเลนชนะการประมูลสำคัญ แต่ต้องแลกด้วยการทำลายความร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีม ทำให้บรรยากาศในที่ทำงานเต็มไปด้วยความตึงเครียด แง่คิด งานที่ยั่งยืนสร้างด้วยความร่วมมือ ไม่ใช่การทำลายกัน บททดสอบของงาน เมื่อโครงการเริ่มสะดุด เพราะขาดทีมที่สามัคคีเคเลน ตระหนักว่า ความสำเร็จของงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับชัยชนะของเขาคนเดียว แง่คิด การทำงานร่วมกันสำคัญกว่าการได้ชื่อว่า เก่งที่สุด การเงินที่ต้องรอบคอบ เขาเคยได้กำไรจากการตัดสินใจที่กล้าหาญ แต่ก็สร้างศัตรูและสูญเสียความไว้วางใจ ไพ่เตือนว่า การเงินที่ดีต้องใช้ความซื่อสัตย์และไม่ก้าวร้าวเกินไป แง่คิด เงินที่ได้มาด้วยความขัดแย้งอาจนำปัญหามากกว่าผลดี บททดสอบการเงิน เขาเริ่มเรียนรู้ว่าการใช้ปัญญาและการเจรจาอย่างสุภาพ สร้างโอกาสทางการเงินที่มั่นคงกว่าการใช้เล่ห์กล แง่คิด ความซื่อสัตย์คือทุนที่ยั่งยืนที่สุด การตื่นรู้ของเคเลนเคเลน เลือกวางดาบลง และเดินไปขอโทษผู้คนที่เขาทำร้าย เขาเรียนรู้ว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าชัยชนะเพียงชั่วคราว แง่คิด ความถ่อมตนคือ ดาบที่แข็งแกร่งที่สุด ขอคิดจากไพ่ดาบหมายเลขห้าเสียงจาก Five of Swords กล่าวปิดท้ายว่า ความรักต้องการความเข้าใจมากกว่าการเอาชนะ การงานต้องการความร่วมมือมากกว่าความทะนง และการเงินต้องการความซื่อสัตย์มากกว่าความได้เปรียบ ไพ่ดาบหมายเลขห้าเตือนเราว่า ชัยชนะที่แท้จริงคือ การรักษาความสัมพันธ์และคุณธรรม